สวัสดีพี่น้องนะคะที่กำลังติดตามรับชมเรื่องราวของเจ็ดนางเอกจีนนะคะที่พวกเธอทั้งสวยแล้วก็มากความสามารถแล้วซีรีส์นะคะแต่ละเรื่องเนี่ยก็โด่งดังแต่ว่าความนิยมของพวกเธอนะคะเมื่อเทียบกับตัวละครชายที่อยู่ในเรื่องนั้นกลับแทบจะไม่มีตัวตนเลยทำให้ผู้ชมเนี่ยจำพวกเธอไม่ได้ซะด้วยซ้ำว่าพวกเธอเนี่ยเป็นนางเอกเรื่องนั้นๆวันนี้ไปดูบทความนะคะเกี่ยวกับนางเอกจีนทั้งเจ็ดคนนะคะที่สื่อไต้หวันมีการเขียนบทความถึงแล้วก็จัดอันดับมานะคะว่าการแสดงนะคะในแต่ละเรื่องนั้นได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะต่ำแบบมากผิดปกติคือได้รับความนิยมน้อยในเรื่องราวของบทบาทนะคะทักษะการแสดงรูปร่างหน้าตานักแสดงหญิงบางคนเนี่ยก็ได้ร่วมงานกับดาราชายระดับท็อปกับการแสดงในโปรเจกต์ที่มันลงทุนมหาศาลแต่ความรู้สึกของการปรากฏตัวของพวกเธอนะคะกลับไม่ได้ดึงดูดตรงนี้บทความก็บอกมาแบบนั้นนะคะหลายๆคนด้วยกันแล้วมันให้ความรู้สึกถึงความไม่โดดเด่นเคมีคู่จิ้นก็ไม่ได้ไปดูกันนะคะว่ามีใครกันบ้างแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเธอด้วยนะคะสำหรับเหล่านักแสดงเหล่านี้นักแสดงหญิงจีนเป็นเจ็ดนางเอกนะคะของละครที่ on air ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นักแสดงหญิงคนแรกนะคะอยู่ในอันดับที่เจ็ดในช่วงปีนี้เธอมีซีรีส์ on air สองเรื่องด้วยกันก็คือเป็นแนวย้อนยุคและก็แนวปัจจุบันเธอคือจางอีซีนั่นเองบทความนะคะก็วิเคราะห์การแสดงของเธอนะคะว่าเธอเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างจะออกแนวแบบเย็นชาโดยพื้นฐานแล้วประกายไฟกับดาราชายเนี่ยคือไม่ค่อยจะมีนะคือไม่ค่อยได้เกิดไม่มีคู่จิ้นอะไรประมาณนี้ถึงแม้ทักษะการแสดงของเธอจะดีนะคะบวกทางหน้าตาที่แบบทั้งสวยแล้วก็น่ารักแต่เมื่อเวลาที่ละคร on air นะคะเธอก็มีหัวข้อเรื่องเนี่ยให้ได้พูดถึงแบบน้อยมากๆคือไม่ได้เกิดกระแสในอินเทอร์เน็ตนั่นเองในปีนี้เธอมีซีรีส์นะคะในแนวสมัยใหม่ที่ร่วมแสดงกับปี้หวนจินสำหรับซีรีส์ที่ชื่อว่า Deep Affection Eyes ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเย่เหมิงนะคะที่นำแสดงโดยจางอีซีหญิงสาววัย สามสิบ ปีที่กำลังเผชิญกับปัญหาในการทำงานหลังจากเธอลาออกเธอเลยตัดสินใจที่จะกลับบ้านเกิดพร้อมกับเงินเก็บที่มีอยู่เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองเล็กๆที่นั่นเองค่ะเย่เหมิงได้พบกับหลี่จิ้นหวีคือพระเอกของเรื่องนะคะด้วยสายตาที่แบบดึงดูดและความลึกลับสุขุมเย็นชาของเขาทำให้เย่เหมิงนั้นรู้สึกเหมือนกับถูกดึงดูดเข้าไปแล้วเย่เหมิงก็รู้สึกเห็นใจชีวิตที่ยากลำบากของหลี่จิ้นหวีก็เลยเสนอความช่วยเหลืออย่างเต็มใจแน่นอนที่สุดนะคะมันจะต้องพัฒนาเป็นความรักเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยพี่น้องก็ติดตามรับชมกันได้ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะที่ on air ในช่วงของปีนี้คือมันเงียบมากๆมันไม่ได้เกิดกระแสอะไรขึ้นสำหรับ Destiny and Serving เรื่องนี้นะคะเป็นการกลับชาติเกิดใหม่เพื่อที่จะป้องกันสำนักเรื่องนี้จางวีซีร่วมแสดงกับท่านอาอูจูนะคะจากซีรีส์เรื่องหานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร on air ในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า นะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะความยาวทั้งหมดนั้น สี่สิบ อี พี และก็ on air ทาง Mango ที วี จางวีซีนะคะเธอเกิดวันที่ สามสิบ มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะปัจจุบันเธออายุ สามสิบสี่ ปีค่ะซึ่งโหหน้าเด็กมากๆเธอมีชื่อภาษาอังกฤษว่า เลลี่เป็นนางแบบแล้วก็เป็นนักแสดงนะคะที่เมืองตุนหัวมณฑลจีหลินประเทศจีนและจบการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีแฟชั่นปักกิ่งเธอเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันเก้า โดยเริ่มต้นอาชีพนางแบบนะคะหลังจากนั้นเธอก็ชนะการประกวดลุยหลี่ Cover Girl ในครั้งที่ เจ็ด และได้ก้าวสู่นะคะวงการบันเทิงในการแสดงในช่วงปี สองพันสิบสาม ด้วยการเปิดตัวนะคะกับละครเรื่อง Man Comes to Tang Dynasty เธอมีซีรีส์รอออนแอร์อีกทั้งหมดเนี่ยสามเรื่องด้วยกันค่ะ ส่วนในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยปล่อย สอง เรื่อง Destiny and Saving และ Deep Affection Eyes อันดับที่ หก นะคะ นักแสดงหญิงที่ชื่อว่าหลี่อี้ถง ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เธอก็มีซีรีส์ A Dream Within a Dream หรือว่าชื่อภาษาไทยนะคัมภีร์ร่วมฝัน เธอเริ่มแสดงกับหลิวอีหนิงค่ะ ในบทวิจารณ์นะคะ บทวิเคราะห์ก็บอกว่าเมื่อพูดถึงนักแสดงหญิงที่มีร่างกายที่ดูแบบคล้ายๆกับมีความดึงดูดน้อย ก็จะเป็นหลี่อี้ถง คือมักจะอยู่ในรายชื่อแบบนี้ แล้วการจุดประกายคู่จิ้นกับดาราชายนั้นมันดูแบบไม่ค่อยจะแข็งแกร่ง คือเหมือนมันไม่มีพลัง ดังนั้นแม้ว่าทักษะการแสดงของเธอเนี่ยจะฉลาดโดยธรรมชาติ แต่เธอก็ไม่เคยไปถึงจุดที่แบบได้รับความนิยมสูงสุด ซึ่งมันดูเหมือนจะเป็นบาดแผลร้ายแรงในแง่ของความรู้สึกเรื่องราวของคู่จิ้น ส่วนในซีรีส์เรื่องล่าสุดนะคะที่ร่วมแสดงกับหลิวอีหนิงเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าการประเมินผลออกมาเนี่ยคือมันดี แต่ว่าหลี่อี้ถงเนี่ยไม่มีหัวข้อให้ผู้คนพูดคุยถึงเลยในโซเชียลมีเดียจีน ในทางกลับกันนะคะ ตัวเอกชายหรือว่าพระเอกเนี่ยกลับได้รับการพูดถึงอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรูปลักษณ์การแต่งกายด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง และความรู้สึกคู่จิ้นนะคะ ระหว่างหลิวอีหนิง แล้วก็หลี่อี้ถงนะไม่เกิดขึ้นเลย ถึงแม้ว่าการแสดงของเธอนะคะ เธอจะตีบทนางเอกแบบแตกกระจุย แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีความสุขมากๆกับการแสดงด้วย แต่ก็ยังไม่สามารถดึงดูดนะคะ แบบได้รับความนิยมแบบถึงที่สุด เราก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะสำหรับหลี่อี้ถงค่ะ นักแสดงหญิงวัย สามสิบห้า ปี ถ้าเกิดในช่วงวันที่ หก กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เป็นนักแสดงแล้วก็นักร้องชาวจีนที่เกิดที่จีหนาน มณฑลซานตงนะคะ ประเทศจีนนี่แหละเธอจบการศึกษานะคะจากเป่ยจิง Dance Academy และเธอก็เรียนวิชาเอกนาฏศิลป์พื้นบ้านจีน นอกจากการเต้นรำแล้วเธอยังเชี่ยวชาญนะคะ ด้านการประดิษฐ์ตัวอักษรอีกด้วยค่ะ ก่อนที่จะเป็นนักแสดงนะคะหลี่อี้ถงก็อยู่ระหว่างการเปิดโรงน้ำชาที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเต้นรำด้วยจนกระทั่งเธอได้เข้าร่วมนะคะ แสดงภาพยนตร์สั้นกับเพื่อนๆ ที่โรงเรียนภาพยนตร์นะคะ ประสบการณ์จุดนี้ก็คือมันจุดประกายเป็นแรงบันดาลใจให้เธอนั้นสนใจการแสดง ในช่วงปี สองพันสิบห้า ค่ะ เธอก็ได้ออดิชั่นแล้วก็ได้รับรางวัลนักแสดงหญิงนะคะ ใน Demon Girls ซึ่งออกฉายในปีถัดมา แล้วก็ถือเป็นการนะคะ เปิดตัวการแสดงของเธอด้วย ในช่วงปี สองพันสิบหก เธอได้รับเลือกให้เป็นนักแสดงนำในบทบาทที่โด่งดังนะคะ ก็คือบทบาทหวงหลงหรืออึ้งยง ในซีรีส์ The Legend of the Condor Heroes ก็ได้รับทั้งเสียงชื่นชมแล้วก็เสียงวิจารณ์เธอเหลือผลงานออนแอร์อีกทั้งหมดนะคะ ประมาณ แปด เรื่องด้วยกัน เยอะมาก อันดับที่ห้าค่ะหลิวเฮ่าฉุนหลิวเฮ่าฉุนนี้ถือว่าเป็นเด็กปั้นของจางอี้หมัวนะคะแล้วก็วามเองก็รู้จักเธอจากภาพยนตร์ที่เธอแสดงเป็นลูกของเฉิงหลงสอบภาพยนตร์เรื่องไรออนจริงๆเนี่ยเธอต้องดังมากๆแล้วนะคะกับคนที่รับบทบาทแล้วก็แสดงภาพยนตร์กับเฉิงหลงเนี่ยคุณได้รับการจับตามองอยู่แล้วและคุณดังแน่ๆแต่หลิวเฮ่าฉุนนะคะกับมีชื่อเสียงแบบราบเรียบอันนี้คือตามบทวิเคราะห์นะคะของสื่อในช่วงปีนี้ค่ะเธอก็ส่งซีรีส์เนี่ย on air สองเรื่องหลิวเฮ่าชุนเนี่ยได้รับผลกระทบมากมายนะคะจากที่เรียกว่า anti-fan ตั้งแต่เธอเดบิวต์การอภิปรายของชาวเน็ตเกี่ยวกับเธอนะคะโดยพื้นฐานแล้วมุ่งเน้นวิธีการโต้เถียงแบบเรื่องราวนอกจอมากกว่าเรื่องราวของตัวละครที่เธอแสดงและสองผลงานของเธอในช่วงของปีนี้ค่ะก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายที่มันแบบยอดนิยมแต่ความนิยมเวอร์ชันละครนั้นอยู่ในระดับปานกลางนะคะแล้วก็มีมีหัวข้อที่มันเกี่ยวข้องกับละครเนี่ยที่ให้คุณได้พูดถึงและการแสดงซีรีส์ของเธอนะคะประกบพระเอกแต่ละคนนี่คือหล่อจัดหล่อมากๆอย่างเรื่องแรกนะคะเจ็ดคัมภีร์ผนึกมารเธอร่วมแสดงกับพระเอกที่ได้ชื่อว่าหล่อมากที่สุดของวงการบันเทิงจีนคนหนึ่งก็คือซ่งเว่ยหลงเป็นซีรีส์จีนในแนวผจญภัยแฟนตาซีนะคะดัดแปลงมาจากนิยายชื่อดังของเว่ยวีบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเจ็ดชนิดในสมัยโบราณที่ถูกผนึกเอาไว้นะคะในแผ่นไม้เจ็ดแผ่นโดยฤาษีบทความก็ยังวิจารณ์ในส่วนของ love scene ซีนจูบด้วยนะคะระหว่างเธอกับซ่งเว่ยหลงเนี่ยบอกว่ามันให้ความรู้สึกแบบไม่มีความใจสั่นไม่มีความแบบ spark อะไรประมาณนี้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือห้วงรักของฉันและเธอเธอร่วมแสดงกับพระเอกสุดหล่อนะคะหวังอันวีเป็นซีรีส์จีนในแนวปัจจุบันนะคะโรแมนติก on air ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ดัดแปลงจากนวนิยายนะคะของเอ้อถงทู่จือบอกเล่าเรื่องราวที่มีจุดเริ่มต้นในเมืองชิงอีทางตอนใต้ของจีนนะคะที่มีฝนตกชุกเธอแสดงเป็นสีจือค่ะเด็กสาวที่มีความอ่อนโยนแล้วก็เด็ดเดี่ยวเธอได้พบกับเฉินลู่โจนะคะชายหนุ่มที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลกของสีจือให้เป็นสีชมพูก็นำแสดงนะคะโดยหวังอันวีส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงพี่น้องก็ติดตามกันได้เลยนะคะคนที่ยังไม่ได้ดูหลิวเฮ่าชุนเกิดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี สองพัน ค่ะปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นทั้งนักแสดงนักเต้นชาวจีนนะคะเธอเกิดที่เมืองตงหัวมณฑลจีหลินจบการศึกษาจากเปจิน Dance Academy นะคะหรือว่าปักกิ่ง Dance Academy นั่นเองในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบแปดนะคะเธอได้ร่วมทีมภาพยนตร์นะคะเรื่อง One Second ของผู้กำกับจางยี่หมูและในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะคะเมื่อภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเนี่ยเธอก็เข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวคือเธอได้รับการผลักดันจากจางอี้หมูมากๆและเธอก็ได้รางวัล Best Newcomer นะคะจาก Asian Film Awards ครั้งที่ สิบห้า จากการแสดงครั้งแรกของเธอในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเธอก็เหลือซีรีส์รอ on air ด้วยนะคะเรื่องหนึ่ง อันดับที่สี่ค่ะก็คือลู่อี้เซียวแบบชอบหน้าตาเธอมากๆค่ะเธอน่ารักมากแต่เธอก็ติดโพนี้ด้วยนะคะกับการแสดงที่เหมือนผู้ชมจะจำนางเอกไม่ได้จำบทบาทของเธอไม่ค่อยได้จำได้แต่บทบาทของพระเอกในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะลู่อี้เซียวนั้นปล่อยซีรีส์ on air ทั้งหมดเนี่ยสองเรื่องด้วยกันมีราชบุตรเขยที่รักนะคะแล้วก็ Perfect Match ลู่อี้เซียวถือว่าเป็นนักแสดงหญิงหน้าใหม่นะคะที่มาแรงและเธอก็มีผลงานซีรีส์ on air เนี่ยเยอะมากๆในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเธอส่งซีรีส์ on air ทั้งหมด หก เรื่องด้วยกันบทส่วนใหญ่ของเธอก็จะเป็นนางรองนะคะแล้วก็มีนางเอกคือสลับกันไปมาแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นี่คือเธอเป็นนางเอกเต็มตัวเลยทั้งสองเรื่องซีรีส์เรื่องแรกของเธอนะคะที่ on air ในช่วงปีนี้ค่ะก็คือราชบุตรเขยที่รักเธอร่วมแสดงกับโจฉีแต่ว่าซีรีส์ของเธอนั้นกลับเหมือนบังเอิญนะคะไปโดนซีรีส์อีกหลายๆเรื่องที่ on air ชนกันแล้วก็ในส่วนของนักแสดงค่ะแต่ละเรื่องที่ on air ชนกับเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมดังนั้นนะคะพ่อเลยบทขยี้นะคะราชบุตรเขยที่รักไปในที่สุดมันก็เลยดูเหมือนว่ากระแสของเธอนะคะกับพระเอกของเรื่องเนี่ยมันเงียบเชียบมากๆส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะพรห้าประการหรือว่า Perfect Match เรื่องนี้เธอแสดงกับพระเอกที่มาแรงมากๆนะคะอย่างหวังซิงเย่และมีคู่จิ้นทั้งหมดเนี่ยห้าคู่ด้วยกันประกายเคมีคู่จิ้นระหว่างหวังซิงเย่และหลู่วี่เสี่ยวนั้นมันไม่เกิดขึ้นเลยแถมยังไม่ค่อยมีมากนักบทความก็วิจารณ์นะคะว่าความหวานความสวีทเนี่ยมันมีไม่มากพอก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆสำหรับซีรีส์นะคะเรื่องพรห้าประการลู่วี่เซียวนะคะเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบห้า ปีก็เป็นนักแสดงหญิงภายใต้สังกัด Star Time นะคะ เธอเกิดที่เซี่ยงไฮ้และเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแฟชั่นในอังกฤษ และเดบิวต์ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เธอเหลือซีรีส์รอ on air ทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกัน เป็นนางเอกหมดทั้ง สาม เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็น When I Meet the Moon กาซี Love in the Clouds เป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะ ลูกวิเซียวสู้ๆค่ะ อันดับที่สามนะคะเซียงหันจือเซียงหันจือนะคะ เธอก็มีละคร on air ออกมาเรื่อยๆค่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะประกบพระเอกนะคะ ที่ฮอตฮอตอย่างเติ้งเหวยในซีรีส์เรื่องอาจารย์มารหวนภพหรือว่า Love of the Divine Tree เป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุคโรแมนติกนะคะ เรื่องล่าสุดของเธอกับเซียงหันจือ ในช่วงปีนี้เธอปล่อยซีรีส์ on air สองเรื่องติดเลยนะคะรวมถึง The Wanted Detective หรือว่าชื่อภาษาไทยนะคลื่นลมปมปริศนา ก็เป็นซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องนี้แนวสืบสวนสอบสวน เธอก็ประกบพระเอกนะที่มาแรงอย่างหวังซิงเย่ซึ่งซีรีส์ก็ on air ไปในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม กับบทวิจารณ์นะคะกับซีรีส์ค่ะ เรื่องอาจารย์มารหวนภพที่เธอร่วมแสดงกับเติ้งเหวยตรงนี้นะคะก็เป็นซีรีส์ที่มีคะแนนที่โตบานสูงมากๆ คือ เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน และก็ได้รับการพูดถึงเยอะมากๆ แต่ว่าการพูดถึงนั้นกลับเน้นนะคะไปที่พระเอกคือตัวละครชาย มากกว่านะคะนางเอกของเรื่อง แล้วก็ในโซเชียลมีเดียจีน ในฐานะของนางเอกของเรื่องนะคะอย่างเซียงหานจือ เธอไม่มีหัวข้อให้ได้พูดคุยถึงมากนัก ทั้งสองเรื่องที่ on air ในช่วงปีนี้นะคะ ก็จะพูดถึงพระเอกกันทั้งนั้น ดูเหมือนว่าคนที่ดูละครนะคะจะจดจำบทบาทของเธอไม่ได้ เราก็เป็นกำลังใจกับเธอด้วยนะคะเซียงหานจือค่ะเธอเกิดวันที่ สี่ พฤษภาคมปี สองพันสอง นะคะปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบสาม ปี เธอมีชื่อภาษาอังกฤษว่าจูเลียนะคะ เป็นนักแสดงหญิงจีนอเมริกัน เธอเกิดที่สหรัฐอเมริกานะคะและเธอชอบการแสดงมากๆ รวมถึงการเล่นเทนนิส คือชอบมาตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็โดยบังเอิญนะคะ เธอได้พบกับผู้กำกับค่ะ ที่ชื่อว่าสูจิงเลย ซึ่งหลังจากที่ผู้กำกับเห็นเธอแล้วนะคะ ก็ตัดสินใจ คือคุยกับเธอแล้วก็มีการเซ็นสัญญากันทันทีเซียงฮันจือเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเป็นทางการในช่วงปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็เดบิวต์ซีรีส์เรื่องแรกในช่วงปี สองพันสิบเก้า สำหรับซีรีส์ที่ชื่อว่า Rules of Souvenir ในช่วงปีที่ผ่านมาเธอก็มีซีรีส์ on air นะคะ อย่าง Babylon ส่วนปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้มี on air สองเรื่องด้วยกันนะคะ Love of the Divine Tree และ The Devoted Detective เธอเหลือซีรีส์รอ on air อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ซึ่งเธอเป็นนักแสดงสมทบ คือ Legend of the Magnet หรือชื่อภาษาไทยนะคะ ตำนานเจ้าพ่อเองเราเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะคะ เซี่ยงหานจือค่ะ อยู่ในอันดับที่สาม อันดับที่สองค่ะซงอี้จากซีรีส์เรื่อง Shadow Love หรือว่าปีศาจราตรี เป็นซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคโรแมนติกนะคะ ดัดแปลงจากบทนิยายจีนของจิวเล่อเฟยเซียง บอกเล่าเรื่องราวของลีซวงนะคะ แม่ทัพหญิงแห่งราชวงศ์จินนะคะ ที่มีความกล้าหาญแล้วก็เก่งกาจในการต่อสู้ เธอได้รับคำสั่งค่ะ ให้ค้นหาสายลับที่ซ่อนตัวอยู่ภายในหนึ่งเดือน แล้ววันหนึ่งลีซวงนะคะ ก็ได้ช่วยชายคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วเขาก็สูญเสียความทรงจำ เธอพาเขาไปที่ค่ายทหารนะคะ และชายคนนั้นก็ขอติดตามลีซวง เธอก็เลยตั้งชื่อให้เขาว่าจิ้นอัน ทั้งสองก็ทำงานร่วมกันเพื่อเปิดเผยตัวตนของสายลับ แต่ทั้งคู่ก็เผชิญกับความยากลำบาก ในขณะเดียวกันความรักก็ก่อตัวขึ้นด้วย และพระเอกของเรื่องก็ค่อยๆจำได้นะคะว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเนี่ยคือฮ่องเต้แห่งเจิ้นซื่อ เรื่องนี้นะคะ Shadow Love ปีศาจราตรีเนี่ยเธอร่วมแสดงค่ะกับพระเอกที่ปีนี้ส่งซีรีส์ on air หลายเรื่องมากๆ นั่นก็คือเฉิงเหลยก่อนที่จะแสดงนะคะ แฟนๆก็คาดหวังในส่วนคู่จิ้นคู่นี้ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยถูกถ่ายรูปได้นะคะว่าทาครีมให้กันและกันมาก่อน ซึ่งก็ทำให้เคมีคู่จิ้นเนี่ยถูกพูดถึงอย่างมากมายในอินเทอร์เน็ต แต่ในส่วนของพล็อตเรื่องนั้นมันดูแบบซ้ำซากจำเจ แล้วก็ฉากนี้มันก็คล้ายๆกับละครหลายๆเรื่อง ความรู้สึกคู่จิ้นนะคะระหว่างซงอี้แล้วก็เฉิงเหลยในละครนั้น มันคือไม่มีความแข็งแกร่ง คือมันเหมือนไปต่อไม่ได้แม้ว่าทั้งสองจะมีซีนจูบกันเยอะมากๆ แต่ความรู้สึกตื่นเต้นที่มีให้กับผู้ชมนั้นกลับเกิดขึ้นน้อย มันให้ความรู้สึกเหมือนพี่สาวกับน้องชาย ดังนั้นเรตติ้งแล้วก็ชื่อเสียงนะคะ สุดท้ายของซีรีส์เรื่องนี้อยู่ที่ สี่จุดแปด เท่านั้นสำหรับคะแนนวิจารณ์ที่โตปาน คือส่วนใหญ่คู่ของซ่งอี้เนี่ยมักจะเป็นดารารุ่นน้อง ตอนที่เธอแสดงตำนานลั่วหยางนะคะ เธอก็แสดงเป็นภรรยาของไปหลี่หงอี้ที่นำแสดงโดยหวังยี่ป๋อซึ่งอายุค่อนข้างที่จะต่างกันมาก แล้วก็พระเอกหลายๆคนนะคะมักจะเป็นน้องเธอรวมถึงเฉิงเลยด้วยในเรื่องนี้ซ่งอี้เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ปัจจุบันเธออายุ สามสิบห้า ปีค่ะ เธอก็เป็นนักแสดงชาวจีนที่เกิดที่จิงเหมินนะคะมณฑลหูเป่ย เธอเรียนการแสดงที่ Central Academy of Drama ด้วยผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมค่ะ หลังจากสำเร็จการศึกษาเธอก็เข้าเรียนที่โรงละครศิลปะประชาชนปักกิ่ง และเธอก็เปิดตัวนะเดบิวต์อย่างเป็นทางการในช่วงปี สองพันเก้า ผ่านซีรีส์เรื่อง The Dream of Red Mansions เธอเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะกับนักกีฬาโอลิมปิกที่ชื่อว่าหูเจีย ในช่วงปี สองพันสิบเก้า เคยได้รับรางวัล Performance Quality Star นะคะ ในพิธีมอบรางวัลโทรทัศน์คุณภาพจีน ครั้งที่สี่ Youth Role Model ในงาน ซี ซี ที วี Spring Gala เป็นกำลังใจให้ซ่งอี้ด้วยนะคะสำหรับนักแสดงมากฝีมือค่ะ อยากจะให้เธอแบบดังเปรี้ยงๆไปเลย สักทีหนึ่ง ผลงานรอ on air ของเธอนะคะ ก็มีเยอะมากๆ ก็เป็นนางเอกทุกเรื่องนะคะ อีกประมาณ หก เรื่องด้วยกันที่รอ on air อยู่ ส่วนในช่วงปีนี้เธอมี Shadow Love นะคะ ปีศาจราตรีเนี่ยเรื่องเดียว มาถึงอันดับที่หนึ่งนะคะ เป็นอันดับที่ไม่มีใครอยากจะได้นะคะ กับบทวิจารณ์นี้ คือเป็นอะไรที่แสดงแล้วมีความเงียบมากๆ แล้วก็แถมบทบาทเนี่ยผู้คนจดจำไม่ค่อยได้ นั่นก็คือจินเฉินนะคะ อยู่ในอันดับที่หนึ่ง นักแสดงหญิงวัย สามสิบห้า ปีค่ะ ในช่วงปีนี้เธอมีซีรีส์ on air นะคะ เรื่องหนึ่งประกบกับพระเอกเบอร์ต้นของจีน คือจริงๆเนี่ยเธอต้องดังมากๆ เพราะว่าหยางหยางนะเป็นพระเอกเรื่องนี้ ในช่วงปีนี้ค่ะจินเฉินมีซีรีส์ on air คือเรื่องนี้นะคะ The Immortal Ascension สู่เส้นทางเซียน หรือว่าคัมภีร์วิถีเซียน ซีรีส์ความยาว สามสิบ อี พี ที่นำแสดงโดยหยางหยางนะคะ แล้วก็จินเฉินเนี่ยเป็นนางเอก เป็นละครที่แฟนๆนั้นเฝ้ารอคอยด้วย ในฐานะที่เป็นละครย้อนยุคที่มีความแบบสุดมากๆ ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน อันที่จริงแล้วค่ะบทความก็บอกว่าการแสดงและความนิยมหลังออกอากาศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีมากๆ แต่น่าเสียดายที่การอภิปรายบนอินเทอร์เน็ตมุ่งเน้นไปที่หยางหยางพระเอกของเรื่อง แต่ไม่มีการพูดคุยหรือว่าอภิปรายนะคะเกี่ยวกับนางเอกก็คือจินเฉินเนี่ยคือมันไม่มาก แต่ก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าบทส่วนใหญ่ในละครเรื่องนี้ก็มุ่งเน้นที่พระเอกของเรื่อง ดังนั้นตัวเอกนะนางเอกจึงไม่ค่อยจะเป็นจุดสนใจสำหรับคนที่ดูละครเท่าไหร่นะ เพราะว่านอกจากจินเฉินแล้วเนี่ยยังมีนักแสดงหญิงสมทบอย่างเจ้าเสี่ยวถัง เจ้าฉิง ซีรีส์เรื่องนี้ก็ on air ไปตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม ทางโยคูจินเฉินเธอเกิดวันที่ ห้า กันยายนนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตั้งแต่แบมอ่านโปรไฟล์ของนักแสดงหญิงมาเนี่ยเกิดเดือนกันยายนกันเยอะมากๆ วันที่ ห้า กันยายนนะคะ ปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ Happy Birthday ย้อนหลังให้กับเธอด้วยนะคะ เพราะว่าเธอเกิดในเดือนนี้ ปัจจุบันเธออายุ สามสิบห้า ปี เธอมีชื่อภาษาอังกฤษว่าจีน่านะคะ เป็นนักแสดงชาวจีนที่เกิดที่จีหนานมณฑลซานตง จบการศึกษาจากเป่ยจิง Dance Academy เธอเดบิวต์ในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ กับซีรีส์เรื่อง Peacock Feature เธอได้รับการยอมรับนะคะจากบทบาทของเธอค่ะ ในซีรีส์ดราม่าได้หลายเรื่องด้วยกัน และในช่วงปี สองพันสิบหก นั้นเธอได้รับรางวัลศิลปินหญิงที่มีความแพรวๆจินเฉินเธอได้รับรางวัลเยอะนะคะ ในส่วนของการแสดง แต่ว่าบทบาทระยะหลังมานี้เนี่ยคือเหมือนว่าเขาจะพูดถึงพระเอกมากกว่าตัวนางเอกกับบทบาทที่เธอได้รับ นอกจากนั้นนะคะในซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่างหานทัชตาฟ้าปริศนายุทธจักรกับบทบาทของเธอนะคะ ตรงนี้ก็ได้รับคำวิจารณ์ บอกว่ามันเป็นการแสดงที่น่าเสียดาย ในเรื่องหานทัชตาฟ้าปริศนายุทธจักรในซีซั่นที่สองนะคะสำหรับจินเฉินเนี่ยเธอรับบทบาทเย่หลิงเอ๋อองครักษ์ของแคว้นชิงนะที่หลงใหลในการต่อสู้ แล้วก็ยังเป็นเพื่อนรักกับนางเอกด้วยนะคะลินวันเอ๋อแม่นางน่องไก่นั่นเองที่นำแสดงโดยหลี่ซินยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะคะสำหรับจินเฉินค่ะนางเอกมากฝีมืออีกคนหนึ่งขอให้เธอมีความโด่งดังมากๆกับบทบาทที่เธอแสดงอยู่ และขอบคุณพี่น้องทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะขอทุกคนมีความสุขมากๆและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นสวัสดีค่ะ